เมนูแรกง่ายเร็วด่วนจริงนะฮะ เพราะว่าเราจะย่างข้าวโพดกันครับ โดยที่ผมจะทำให้เป็นมีรสชาติของเครื่องเทศเยอะๆนะครับ เอาไว้รับประทานกับสเต็กกับไก่กับปลาหรือไม่ต้องกับอะไรทานเดียวๆก็อร่อยนะครับ และนี่ก็คือข้าวโพดพันเบคอนย่างนะครับอ่ะละครับก่อนอื่นเรามาเตรียมตัวกันดีกว่านะฮะ สมุนไพรใส่ลงไปเลยหลายๆอย่างนะครับ ตัวไหนที่มีเป็นออร์แกนิกเนี่ยผมจะเลือกที่เป็นออร์แกนิกนะครับ มีโรสแมรี่นะครับ ปาปริก้าครับ อันนี้เป็นพาสเล่นะฮะ เป็นใบ พริกไทยครับผม แล้วก็มีเกลือ เดี๋ยวเราจะย่างในฟอยล์ครับ ในฟอยล์ก่อนทำให้เขาแบบว่าสุกดี เพราะว่าถ้าเผื่อย่างโดยไม่ห่อเลยเลยพลกลัวว่าเดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปนะครับ โอเค ข้าวโพดฮะ พลเก็บตัวเปลือกไว้ด้วยนะฮะ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีจุดประสงค์อะไรมาก เวลาที่เราเอาไปย่างเนี่ยครับ ตรงเปลือกด้านนอกเนี่ย เวลาที่เขาโดนความร้อนใช่ไหมครับ เขาก็จะมีกลิ่นหอม ก็เป็นเหมือนการลมควันไปด้วยนะครับ เอาเนยถูไปที่ข้าวโพดให้ทั่วๆครับ ทำซ้ำครับทั้งสองฝักเลยเหมือนกันฮะ ที่เหลือก็สมุนไพรทั้งหลายเนี่ยครับ กลิ้งลงไปให้ติดทั่วๆครับ เสร็จแล้วนะครับ เราใช้เบคอนนะฮะ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยฮะ เราก็รวบเข้ามานะครับ ปิดฟลอยล์ไว้ครับ แล้วก็นำเข้าไปย่างในเตาอบนะครับ เป็นเวลา สิบห้า นาทีที่ไฟ สองร้อย องศาครับ เอาละครับ สิบห้า นาทีแล้ว แต่พลอยากให้แบบว่าตัวข้าวโพดของเราได้สีนิดหนึ่งนะครับ พอครบ สิบห้า นาทีเราออกมาแล้วนะฮะ เราก็เปิดออกครับ แล้วแต่เลยนะครับ เราจะพอตอนนี้ก็ได้ หรือถ้าเผื่ออยากให้ ตัวข้าวโพดมีสีเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะฮะ และแห้งๆลงหน่อย พลจะเอานำเข้าอบอีกประมาณ ห้า นาทีครับ เอาละครับ อีก ห้า นาทีเท่านั้นนะฮะ ก็เพียงแค่ว่าให้เบคอนเขากรอบขึ้น แล้วก็มีสีสวยขึ้นอีกเล็กน้อยก็พอแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ไม่นานเลยวิธีทำก็ง่ายนะครับ และนี่ก็คือเมนูด่วนข้าวโพด เมนูแรกที่พลนำมาฝากนะครับ กับข้าวโพดพันเบคอนย่างครับ